จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเบิงอะไรเอ่ยอยู่ในตออ้อย บักอ้ายนำไปแล้วจ้า เอาหมองนี่ก่อน เห็นบ่ ให้ภาพบรรยายเด้อ จักปีละเฮ้อนี่เฮ้อ จักปีละเฮ้อ
3 ปีนี่
3 ปีนี้
ว่า พอไหวพอได้เอาเด้ กามปูเด้บัว
ยังก็
บุกสมสาย
โคกสมสายใหญ่
เดี๋ยวลงยายคนนี้
โคกสมสายใหญ่ใหญ่เลี้ยว จ้า ฝนตกก็ละจ้าละ ยังมาหาเบิ่งกบเขียดห้อง เฮ้ยแวะนี่ก่อนแวะอ้อยก่อน เข้าไปในอ้อยหน่อยเดี๋ยวหาว่า เว้ยนี่แล้วแม่นแล้วเนาะพามาเบิ่งตออ้อยเพิ่นสิมาปลูกอยู่นี่มีแต่ต้นไม้แม่นอยู่ต้นไม้อยู่ในอ้อยมันมีอีหลีบ่อาจเพิ่นสิบ่เชื่อย่านนี่จ้าต้นไม้ อันนี้ก็ อัน ล้างมือก่อน ล้างมือในใบใหม่ ฝนตก ถือกล้วยมามือหันมันน่ะ ต้นนี้ยังนี่อ้าย นี่
โอ้ต้นธรรมชาตินั่นแหละ
ธรรมชาติเกิดเอง
เป็นยาอยู่ไม่ว่ายาอยู่
จ้ะล้างมือ ยางกล้วย ติด จ้าต้นไม้ ปลูก ในตออ้อย อันนี้มองอ้อยบ่งามมันบ่เกิด
ตัดดู
โอ้ยอ้ายตัดดูว่าซะ
ตัว เป็นแนวกันไฟเด้
โอ้เนี่ยกันไฟจ้ะ หามาเบิ้ง ว่าของแท้ใช่ไหมหรือว่าของปลอม ใช่ ยาเคีย นี่จ้า เป็นแถวอยู่เด้อเพิ่นปลูกนี่เป็นแถวอยู่จ้านี่
เดี๋ยวล่ะคันมันอยู่น้ำกับมันหกอยู่ต้นบัก ต่างกันบ่นี่ที่ล่ะ
ต่างกันบ่แล้ววะ
นี่หวายหวาย
เอาว่า แล้วนำเสนอต้นมากว่า อยู่น้ำกันจ้าอาศัยซึ่งกันและกัน ตั้งแต่มือปลูกจนหอดมือนี่บ่เคยหดน้ำบ่เคยเบิง เทวดารดหดน้ำให้ ปลูกในตออ้อยจ้ามันมีน้ำอยู่บ่อ้าย
เหี้ยไปเลย ตายโอเคเฮา
ให้เราไปก่อนให้เราถาง
โอ้แล้วเดี๋ยวมาสะสาง
ตัวเอง น้ำก้น
เหยียบไปชื่อเลยบ่ตัดเหยียบไปชื่อ
เราบ่ให้ถางเราบ่ให้ตัดเราเสียอาศัยให้มันอาศัยกันไป
เหยียบไป
เหยียบเอา
มากว
ประกอบ มึงสภาพเอาโลดจ้ะ
ต้นสายบ่ตายไปเลย
ฮะ
เป็นศาสตร์ว่าสิศาสตร์
ไอ้มาวางไข่บ่
บ่เหลือเอาปลูกนี่แหล้ว
ปลูกอยู่ในนี่ปลูกเบิดจ้ะ มะกอก ต้นสาด มะม่วงนี่ต้นไม้เบิดได้นี่จ้ะ
นี่แก้วหนูกินหลายมันปล่อยมันตาย
แล้วว่าไม่เห็นให้หนูกิน มีพนักงานกินน่ะนะมีพนักงานช้างให้พนักงานคือหนาแหลมหนาแหลมคือหนู มันมากินอ้อยมองได้เป็นยุมเป็นยุมมองได้เห็นต้นไม้ละลายนี่คือมันกินอ้อยเบิดจ้ะ
เอาละเอาละ
ซ้ำนี่ละจ้า
โอ้พอใจแล้วเฮ้ยพอใจแล้ว
พอใจแล้วอะ อันนี้ตั้งแต่เมื่อปลูก
เออ
จนเดี๋ยวนี้
นี่ดิโอ้
บ่เคยหดน้ำจ้าปลูกผสมกันกับตออ้อยเลยก็ได้ผลอยู่เด้อแต่ว่า
ระวังไฟเพิ่นนะ
ระวังไฟกับว่างๆกับเขามาเบิ่งมันแน่
เที่ย
ประเทียเพื่อมันมีเขี้ย
นี่ตัวต้นอันวะ
ยังไง
กระบะ
กระบาก ต้นกระบาก ประเทียเพื่อมันมีเขี้ยนะจ้าตัดออกให้มันแน่น่ะล่ะคืออันมาเบิ่ง
ดูอาจารย์ดูไงพวกนี้ดู โอ้ยถือว่าได้
สู้กล้วยเฮาอยู่พุ่น
เออว่าผมของมาเบิ่งนี่เดี๋ยวของย่างตัว
โอ้
ถ้าเบิ่งตรงไหนสิ
กกใหม่แล้วพาเบิ่งกกใหม่ อันนั้นตีนปลาทำเลจ้า เห็ดออกนั่นน่ะป่าเห็ดป่าเห็ด แต่ว่าเดี๋ยวมันก็สิย้ายเขามาอยู่ในนี่ ป่าเห็ด เบิ่งแต่สภาพหญ้าเถอะ 3,000 บวก
ไป
กงย่าง ระวังไฟจ้า
เดี๋ยวห้อยเอารถไถไงเขามาใส่ขาต่อก่อน <laughs> ร่องรอย
200ค่ะอัน ไถขาต่ออ้อย มันก็เกิดเหมือนเดิม อ้อยก็เกิดก็ให้มันอยู่นำกันตัว
สอยพระอินทร์
ยังล่ะ
นี่สมุนไพรสอยพระอินทร์นะ
โอ้เออ
ดู
โอ้ยน้ำเว้ย
บ้านพระอินทร์เพิ่น
สอยพระอินทร์แล้ววะ สมุนไพรแค่เหลืองๆนี่บ่
เออ
เอาไปเฮ็ดจังไดกิน
เดี๋ยวหลายอย่าง
อุ้ยน้ำโอ้ยดึงขาสูงลงเพราะแม่นมันแสบ
กุ้งแดงเฮา กินกุ้งแดงเฮา
เออนั่นแหล้ว พระอินทร์พันกกเดียว
โอ้ย
นี่นะจ้านี่เห็นบ่นี่
เห็นบ่
ถ้าสิพาไปเบิ่งเบิดมือกับคงสิเบิ่งบ่เบิด
เนี่ย
กกอัน โอแคน
เออ
ตะเคียน
เขียนของ
ตะเคียนทองนี่ละจ้า ได้ผลอยู่เด้อแต่ว่าให้ระวังไฟ
น้อยก็มูเดียวใหญ่ก็มูตอนปลูกน้อยก็มู
ตอนแม่นตอนปลูกน้อยก็มู
ปลูกหัวแล้ว
ตอนปลูกน้อยก็มูจ้ะ
เอาแล้ว
มันนี่ใหญ่ก็มูท่วมหัวแล้ว
เตรียมพร้อม
ปลูกป่าเจ้าสิได้ใส่บ่ติ ได้ใส่อยู่ได้ตัวนี้ก็ได้ใส่โฮมมันแล้ว
นี่คนไม่คิดว่าเขามองว่าปลูก กินป่า
อิหยัง กระถินป่า
ขึ้นบ่ได้ละ ยาก
ว่างๆกะ ยามแล้งกะมากันไฟให้มันแน่ มากันไฟให้มันแน่ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างกะ มารอเบิ่งเคลียร์ไม้ให้มันนำแน่ แต่ว่า อันตออ้อยกับป้าไปนี่ละต้องไปเฮ็ดหยังมัน
มันหกกับงามต้นใหม่
มันหกมันงามอ้ายว่าใส่ซึ่งกันและกัน งามอีหลีตัวมันแย่งกันขึ้นเนาะ อันนี้คือมันไก่ปลาจะอ้ายเลยฟันตออ้อยออก ตัดออกมันเลยเห็นต้นไม้หลายจ้ะ
เนี่ยพูดอะ กินบ่ได้เหี้ยไป
นี่แหล้วเคี่ย โอ้แสบค่ะนี่มันเป็นเขี้ยจังสีละจ้าเขี้ยจังสีละ
เป็นเหี้ยเนี่ยก็เอาสีเดียวบาท
ฮะ
นี่แล้วบาท เบิ่งเด้อบาทวิธีไว้นี่เหี้ยนี่แล้วบาท
ไม่ได้ วิธีไว้ มันเป็นเขี้ยตัดออกปรุงใหม่
ตรงไม่
มันโป่งใหม่อยู่จ้าบ่ต้องย่านมันตายบ่ต้องย่าน
เป็นเหี้ยเนาะ
มันเป็นเขี้ยอันใดเฮาของเฮาเองเฮาตัดแต่งกิ่งเอาเอง ทดลองเอง อันว่ามาคือเฮ็ดมาแล้ว
เดี๋ยวก็เกิดบาดนี้ เดี๋ยวก็เกิดเด้อถ่ายไว้ได้ตามมาเบิ่งอีก
อันนี้คลิปนี้เลยเดี๋ยวจะมาย้อนเบิ่งอหย่าง
กิน
ถ่ายอหย่าง
ม่วงเหี่ยวฟ้า
โอ้บักม่วงหิมพานต์เพิ่นเอาบักม่วงหิมพานต์มาวางไข่ไว้เพิ่นว่าถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยถ่ายไว้แน่เพิ่นว่า จ้ะ
ขาม
มะขาม ปลูกสุแนว นี่แหละจ้าคลิป ในตออ้อย ถ่ายเบิ่งซ้ำนี่แหละจ้า ว่างๆสิผ้าบูไม่ดอกมื้อนี้ ไม่ได้ตั้งใจผ่านมาแล้วเลยถ่ายให้เบิ่ง จ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีจ้า